สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีไดอารี่นะคะ วันนี้จะมาพาทำไข่ตุ๋นด้วยไมโครเวฟนะคะ ง่ายๆสไตล์เด็กหอนะคะ อันดับแรกเราก็ตอกไข่ลงใส่ถ้วยก่อนนะคะ เป็นถ้วยกระเบื้องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะ ใช้ไข่จำนวน 2 ฟองแค่นั้นก็พอนะคะ จะได้ไม่อ้วนด้วยนะ เป็นเมนูลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ตอกไข่ใส่เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ถ้าอยากให้ไข่นุ่มมากก็ใส่น้ำเยอะนะคะ แต่ว่าเราจะใส่น้ำนิดเดียวก็พอ ชอบกินแบบแห้งๆ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปปรุงรสนะคะ ใส่แค่ซอสก็พอนะคะ ใส่ซอสแล้วก็ตามด้วยใส่เนื้อลงไปนะคะ ใส่หมูสับนั่นเองนะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันกับซอสนะคะ ตีไข่วนไปนะคะ จนกว่าเนื้อหมูจะแตกออกจากกันนะคะ เนื้อหมูแตกออกจากกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเอาเข้าไมโครเวฟได้เลยนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟ เปิดความร้อนที่ประมาณสูงสุดได้เลยนะคะ ตั้งเวลาประมาณ 3-5 นาทีได้เลย ถ้าคนไหนกลัวมันไหม้ก็ตั้งทีละน้อยก่อนนะคะ สักประมาณ 3 นาทีแล้วค่อยเปิดออกดู ค่ะ เราก็รอจนกว่ามันหมดเวลานะคะ หรือไม่ก็หมุนปิดก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาเปิดดู ถ้าไม่สุกก็เอาเข้าต่อให้ครบ แอดมินหมุนปิดก่อนนะคะ เพราะว่าเอาเข้าหลายรอบแล้ว 3 นาทีแล้วนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยจ้า กินได้เลยนะ เราก็ต่อไปเราก็โรยพริกไทยนิดนึงนะคะ จะได้มีรสชาตินะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะคะ ทำไข่ตุ๋นด้วยไมโครเวฟง่ายๆนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ